สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้ครูลิฟจะสอนทำ บาเยีย ถ้าพร้อมแล้วไปลงมือทำได้เลยครับ ถั่วเขียวลอกเปลือกหรือถั่วทอง ล้างสะเด็ดน้ำจากนั้นแช่น้ำไว้ 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ต้มถั่วใส่น้ำใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง ประมาณ 2 นาทีน้ำเดือดใส่ถั่ว คนนิดหน่อย พอดูว่าเดือดจนจะล้นนะครับ เบาไฟลงนิดนึง ให้ในหม้อหรือในกระทะเนี่ยเดือดแบบนี้นะเดือดปุดๆน้อยๆประมาณ 7 นาทีนะครับ นับจากตอนที่ใส่ถั่ว ถั่วเนี่ยพองเต็มที่น้ำแห้ง ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ปิดไฟได้เลย รอให้เย็นตัวลง พอคลายความร้อนแล้ว เอาไปบดนะครับ บดแบบหยาบ ใส่แป้งถั่วลูกไก่ แป้งทอดกรอบ หอมหัวใหญ่สับ กระเทียมสับ ขิงสับ เกลือแกง มาซาล่า พริกผง อินเดีย ขมิ้นผง น้ำปูนใส คนให้เข้ากัน น้ำเปล่า คน ใส่ต้นหอม ผักชี คนให้เข้ากัน คนเข้ากันแล้ว เอาไปทอด ใช้เป็นไฟอ่อนกว่าไฟกลาง ใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนแล้ว เอาบาเยียลงกระทะ ตอนที่เอาบาเยียลงนะครับ ใช้ช้อนอันเล็กๆ ตักลงนะครับ พอบาเยียเริ่มเซตตัวเนี่ยจะลอยตัวขึ้นมาเอง ประมาณ 2 นาที พอบาเยียลอยขึ้นมาแล้ว เร่งไฟขึ้นนิดนึง แล้วคอยคน ทอดมาได้ 5 นาทีนะครับ ตัวไหนที่เป็นสีเหลืองส้มแล้วคุณก็ตักไปสะเด็ดน้ำมันได้ ใส่น้ำเปล่า น้ำมะขามเปียก น้ำตาลอ้อย เกลือแกง ชูรส พริกผงอินเดีย ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง คนตลอด ประมาณ 2 นาที ส่วนผสมทุกอย่างละลาย หยุดคน 2 นาที น้ำจิ้มเดือด ปล่อยให้เดือดอีก 2 นาทีนะครับ แล้วก็ปิดไฟ
น้ำจิ้มที่เราทำไว้นะครับ ใส่ถั่วเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ราดลงบนพวกแตงกวานะครับ
ตัวบาเยียเปล่าๆเนี่ยจะมีรสชาติเค็มนำนิดๆ แล้วก็มันๆ เนื้อสัมผัสเนี่ยจะมีเนื้อสัมผัสกรุบๆนิดๆของถั่วนะครับ ไม่ได้แข็งนะ คือถั่วเนี่ยยังเป็นเม็ดอยู่ ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยรสชาติเปรี้ยวหวาน เผ็ดปลายๆ หอมกลิ่นเครื่องเทศ กินรวมกันแล้วกลมกล่อมครับ อร่อยมากๆ ลองทำดูนะ แป้งถั่วลูกไก่และพวกเครื่องเทศต่างๆเนี่ยสั่งซื้อจากในเพจได้นะครับ
ครูลิฟมีคอร์สเรียนใหม่ 4 คอร์ส ข้าวหมกสูตรครูลิฟ เนื้อสวรรค์ เคบับและแรปโร ข้าวเนื้ออบ สำหรับคนที่จะสมัครทั้ง 4 คอร์ส พิเศษเหลือ 1,115 บาท สนใจสมัครทักข้อความเข้ามานะครับ